เอา <blessing vard. S 1> อย<ะ>ู่ล้างล่างอีกว mm ่าตอนนี้นี่บ้าอยู่นีก็บ้านนี่นะไม่ใหญ่่ว่าเขได้แต่ะไบ้างว่าหน้าไม่ตอได้แสร้างให้แข่งกันนะแล้วตอนเสร็จก็ไปวยร้อนแรงรว่าโอ้ไว้ดีสร้างไ่โล่อันนี้ไหนเดแวอยู่เนี่ยนอนวแล้วอยู่ไหนวะเปียเยวันนี้ก่